สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแห่งการแบ่งปันเรื่องเย็บผ้า คลิปนี้นะคะเราจะมาสร้างแพทเทิร์นกางเกงเอวยืด ซึ่งเป็นเอวยืดรอบเอวเลยนะคะ ขนาดไซส์จะใหญ่นิดนึง เราจะทำเอวผู้สวมใส่นะคะ สามารถใส่ได้ตั้งแต่เอว 38 ถึงประมาณ 44 เลยนะคะ แต่ว่าเอวตัวนี้มันเป็นเอวยืด มันสามารถยืดได้กว่านี้อีกนะคะ ทีนี้สะโพกก็คือสะโพกของตัวกางเกงพี่อารีกำหนดให้รอบสะโพก 49 นิ้ว แต่สะโพกผู้สวมใส่นะคะ ไม่ควรเกิน 45 นิ้ว เพราะว่าอันนี้ไซส์ใหญ่เนาะ ไม่ควรเกิน 45 นิ้ว สามารถใส่ได้นะ แล้วเป้าพี่อารีกำหนดให้เป้า 30 นะคะ เป้าวัดยังไงก็คือตั้งแต่เอวลงมาหาเป้ารวมกันนะคะ ทั้งเป้าหน้าและหลังเนาะ รวมกันที่ 30 นิ้ว ความยาวตั้งแต่เอวลงมาหาชายพี่อารีกำหนดให้ 17 นิ้ว ก็คือความยาวของกางเกง วันนี้เราทำไซส์ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าเป็นเอวยางยืดเนาะ ขั้นตอนแรกเลยพี่อารีจะเริ่มด้วยการใช้เส้นหลักด้วยดินสอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเส้นมันจะเยอะ วัดจากด้านบนสุดนะคะ ลงมาที่ 4 นิ้วนะคะ วัดลงมา 4 นิ้ว วัดลงมา 4 นิ้ว แล้วขีด คือริมกระดาษมันจะต้องเท่ากันนะคะ ริมกระดาษของพี่อารีเท่ากันเลย พี่อารีจะใช้กระดาษที่ไม่ได้เต็มแผ่นมากนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้กระดาษเยอะขนาดนั้น เส้นนี้คือเส้นเอว พี่อารีจะเขียนไว้ก่อนนะคะว่าเส้นนี้คือเอว วัดจากด้านริมกระดาษฝั่งตัวเรานะคะ เข้าไปที่ 6 นิ้ว วัดเข้าไปเลยจากด้านข้างเข้าไป 6 นิ้วค่ะ แล้วก็ขีดเส้นลงแบบนี้นะคะ ตั้งแต่เส้นจากริมกระดาษด้านบนเลยนะคะ ก็คือด้านนี้เนาะ ขีดลงไปเลย ให้มันเลยความยาวตามที่เราต้องการนะคะ เลยไปก่อนยาวๆเลยก็ได้ของพี่อารีประมาณนี้นะคะ เส้นนี้ก็คือเส้นกลางหน้า ซึ่งนะคะพี่อารีกำหนดให้เป็นกลางหน้าและกลางหลังเลยนะคะ เขียนไว้ก่อนเนาะ กลางหน้านะคะ กลางหน้าหรือหลัง เพราะว่ามันต้องใช้ร่วมกันนะ อันนี้คือเส้นหลักๆนะ เส้นหลักจะมีตัวนี้ก่อน ต่อมาเราจะมาทำชิ้นหน้า ทำชิ้นหน้าเสร็จก็ทำชิ้นหลังไปพร้อมๆกันนะคะ แต่ว่าต้องทำชิ้นหน้าก่อน วัดจากเส้นเอวลงมาตามความยาวที่ต้องการ พี่อารีกำหนดให้ 17 นิ้ว เราก็วัดจากเส้นนี้นะคะ ที่เป็นเส้นเอวลงมาตามยาวที่ต้องการ 17 นิ้ว ติ๊กไว้ 17 นิ้ว ติ๊กไว้ แล้วขีดขวางออกไปแบบนี้นะคะ ให้เส้นมันตรง จากริมข้างเลย จากริมข้างเลยนะคะ ลากไปแบบนี้ เส้นนี้คือความยาวนะคะ ความยาวของกางเกงหรือปลายขานั่นเอง เราจะเริ่มทำเป้า เส้นเป้าก่อน เส้นเป้า นะคะให้เอาเป้าหาร2เป้าหาร2ได้เท่าไหร่ ตัวนี้พี่รีนะคะเป้า30หาร2ได้15 15นะให้เอามาลบ 2.5 เป้าได้เท่าไหร่ให้ลบ 2.5 พี่รีนะคะก็วัดจากจุดนี้ลงมาเท่ากับเป้าหาร2ลบ 2.5 ถูกแล้วนะคะเท่ากับ อันนี้ก็เท่ากับ 12.5 ใช่ไหมคะพี่รีก็วัดจากเส้นเอวลงมา 12.5 12.5 ถ้าใคร บางทีเราบอกหลายคนบอกว่า คิดยากเพราะฉะนั้นเราใช้เครื่องคิดเลขได้สมมติว่าเป้า30หาร2เท่ากับเท่าไหร่ให้ลบ 2.5 ใช้เครื่องคิดเลขได้เลยนะคะตำแหน่งไหนอะไรยังไงถ้าเราคิดนะคะใช้เครื่องคิดเลขได้เลยไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เป้าหาร2ลบ 2.5 ได้ตำแหน่งไหนให้เราขีดตั้งแต่ริมข้างเลยนะคะขนานออกไปแบบนี้ เส้นนี้จะเป็นเส้นเป้า เส้นเป้า ต่อมาวัดจากเส้นเป้าขึ้นมาที่3นิ้วนะคะพี่รีจะวัดขึ้นมา3นิ้ว เส้นนี้กำหนดให้เขาเป็นเส้นสะโพก วัดจากเส้นเป้าขึ้นมา3นิ้วนะคะ แล้วตีจากเส้นนี้ที่พี่รีขีดดินสอตั้งแต่แรกนะคะแล้วก็ตั้งฉากออกไปแบบนี้ เส้นนี้คือเส้นสะโพก เส้นสะโพกซึ่งเมื่อกี้นะคะอันนี้กับอันนี้นะห่างกัน3นิ้วนะคะอันนี้ห่างกัน3นิ้วนะคะ ห่างกัน3นิ้ว ขั้นตอนต่อมา ให้เรายื่นเป้าหน้าตำแหน่งนี้คือเส้นเป้าเราจะยื่นจากจุดนี้ที่เป็นดินสอรอบแรกที่พี่รีขีดนะคะ จากจุดนี้นะคะวัดออกมาที่1นิ้ว1กระเบียด1นิ้ว3กระเบียดเพราะว่าตัวนี้เราทำตัวใหญ่นิดนึงเนาะซึ่งถ้าตัวเล็กนะคะก็จะอยู่ที่1นิ้ว1กระเบียด อาจจะใหญ่ขึ้นมาก็1นิ้วครึ่งแต่ตัวนี้ใหญ่นิดนึงพี่รี1นิ้ว3กระเบียด นะ1นิ้ว3กระเบียดเหลืออีกนิดนึงจะถึง2นิ้วตำแหน่งนี้1นิ้ว1กระเบียด แล้วเราก็วัดจากเส้น จุดตัดด้านเอวนะคะเข้ามาที่ครึ่งนิ้วตำแหน่งนี้นะวัดเข้าไป 0.5 หรือครึ่งนิ้ว ขีดเชื่อมมาหาเส้นสะโพก นะคะขีดเชื่อมลงมาหาเส้นสะโพก แล้วเราก็โค้งต่อมาหาเส้นเป้ายื่นหน้าโดยใช้ไม้บรรทัดโค้งตัวนี้นะคะ เราก็โค้ง มาหาเส้นเป้ายื่นหน้าขึ้นไป เส้นนี้นะคะมันจะไม่หักนะคะมันจะเชื่อมต่อเนื่องกันขึ้นไปหาเส้น เอวฝั่งนี้เลยนะ จุดนี้พี่รีวัดลงมาครึ่งนิ้วเส้นนี้นะคะวัดลงมาครึ่งนิ้วเพื่อทำเส้นแบบลดช่วงหน้าท้องนิดนึงนะคะช่วงหน้าท้องเรานะอันนี้ลดมาครึ่งนิ้วนะ 0.5 ลดมาครึ่งนิ้วพี่รีเขียนไว้ 0.5 นิ้วเนาะบางทีพูดแล้วก็บางที อาจจะไม่ชัดนะคะ 0.5 นิ้วก็คือวัดลงครึ่งนิ้ว ทีนี้นะคะเราจะมาที่เส้นสะโพก สะโพกเราจะมีสูตรให้เรามาหาร4นะใช้เครื่องคิดเลขใช้โทรศัพท์กดได้เลยพี่รี 49 หาร 4 ทำไมต้องหาร 4 เพราะตัวกางเกงของเรานะคะมันจะเป็นแบบนี้เนาะมันจะแบ่งเป็น4ส่วน มันจะแบ่งกึ่งกลางอันนี้ชิ้นหน้านะคะ ชิ้นหน้า1ส่วนที่1ชิ้นข้างอะหน้ามันจะมีซ้ายขวาเนาะฝั่งนี้ก็2ชิ้นหลังเหมือนกันเนาะชิ้นหลังพี่รีเขียนตรงนี้นะ3ชิ้นหลัง4ก็คือหน้ามีซ้ายขวาหลังมีซ้ายขวาเราเวลาทำสูตรเราก็เลยเอามาหาร4ซึ่งตัวนี้เป็นกางเกงทรงหลวมเพราะฉะนั้นพี่รีก็แบบทำหน้าหลังเท่ากันเลยไม่ได้ใช้สูตรอะไรที่มันลึกอะไรขนาดนั้นเนาะคือทำเท่ากันเลย ตัวนี้นะคะรอบสะโพก49หาร4ของพี่รีได้12นิ้วกับ1กระเบียดนะคะก็คือ 12.25 วัดจากจุดนี้ที่เป็นเส้นสะโพก เข้าไปที่รอบสะโพกหาร4ของพี่รีได้12นิ้วกับ1กระเบียดนะคะ12นิ้ว1กระเบียดเอาไว้ตรงนี้ หรือพี่น้องหารได้เท่าไหร่ก็เริ่มจากจุดนี้เลยนะคะของพี่รี12นิ้วเนาะกับ1กระเบียดแล้วก็มาติ๊กในตำแหน่งด้านข้างตำแหน่งนี้ติ๊กไว้เลย นะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ขีดตั้งฉากขึ้นลงให้เท่ากันแต่บางครั้งด้วยความที่เราเป็นมือใหม่บางทีขีดอาจจะเบี้ยวอาจจะเบี้ยวเบี้ยวเนาะเพราะฉะนั้นให้เราใช้ไม้บรรทัดของเรา จากจุดนี้นะคะเส้นนี้เลยเส้นที่เป็นดินสอนะคะ จากจุดนี้ได้เท่าไหร่ เราก็วัดขึ้นไปของพี่รี ใช้เส้นนี้นะไม่ใช่เส้นที่เราเอียงเข้านะคะเราใช้เส้นนอก12 1กระเบียดเราก็ติ๊กไว้ ลงไปหาปลายขาซิ เส้นดินสอนี้นะคะ12นิ้วกับ1กระเบียดเราก็ติ๊กไว้ เราใช้วิธีนี้ก็ได้นะคะแล้วเราค่อย ขีด ขึ้นลงแบบนี้มันจะได้ตรงๆ หรือใครมีไม้บรรทัดที่ตั้งฉากนะคะเราสามารถใช้ได้เลยนะ อันนี้คือด้านข้าง ต่อมาด้านหน้าพี่รีจะขีดตั้งฉากลงเลยนะคะตั้งฉากลงเลยนะ ตั้งฉากลงปรืด แล้ว แบ่งครึ่งนิดหนึ่งระหว่างเป้ายื่นหน้ามาหาด้านข้างตรงนี้ เพราะว่าเราขีดตรงจากเส้นสะโพกแล้วนะคะเป้า ยื่นหน้าแบ่งครึ่งไปหาด้านข้าง ตัวนี้ได้14นิ้วแบ่งครึ่งได้7ตำแหน่งนี้ ขีดตั้งฉากขึ้นบน นะคะแต่ว่าถ้าเราขีดแบบนี้เลยบางทีมันอาจจะเบี้ยวเนาะเพราะฉะนั้นพี่รีก็จะใช้เหมือนเดิมนะคะวัดจากเส้นที่เป็นดินสอของพี่รี เส้นที่เป็นดินสอ เมื่อกี้แบ่งครึ่งเราก็วัดจากจุดนี้ที่เป็นดินสอนะคะ พี่รีวัดไปได้5นิ้ว กับนิดนึงประมาณนี้เนาะเราก็ขยับมาปลายขาแบบนี้ก็ได้ ได้ตำแหน่งไหนเราก็ติ๊กไว้ก่อนตำแหน่งนี้ใช่ไหมเราก็ขยับขึ้นมาด้านบนซึ่งเราจะใช้เส้นที่เป็นดินสอนะคะประมาณเส้นนี้นะคะไม่ใช่เส้นด้านใน ตำแหน่งนี้มันจะได้เส้นที่ตรง หรือใครมีไม้บรรทัดตั้งฉากก็สามารถใช้ได้นะคะตัวนี้จะขีดขึ้นบนเลยนะคะ ขีดยาวขึ้นบนเลยเส้นนี้จะเป็นเส้นกลางขาหน้านะคะกลางขาเขียนตรงไหนดีตรงนี้เนาะ กลางขา เนาะกลางขา นะคะ เสร็จแล้วเราจะมา โค้งนิดนึงนะคะคือมันไม่ได้โค้งเยอะ ไม่ได้โค้งเยอะนะคะตำแหน่งนี้นะคะพี่รีจะใช้ตัวนี้โค้ง ลากนะคะลากไปหาเส้นข้าง ลากไปหาเส้นข้าง ในส่วนของเอวพี่รีจะไม่เข้าเราจะตีตรงขึ้นไปเลยเพราะเราจะใส่ยางยืดเนาะ เราจะไม่ต้องมาเอาเอวหาร4หารอะไรไม่ต้องเพราะเดี๋ยวเราจะใส่ยางยืดนะคะ โอเคนะคะ อันนี้ชิ้นหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือส่วนที่มันเป็นสีน้ำเงิน นะคะเป็นชิ้นหน้า ส่วนเส้นนี้ก็จะเป็นด้านล่างนะคะตำแหน่งนี้จะเป็นด้านในอันนี้คือชิ้นหน้าของเราเสร็จเรียบร้อยนะคะต่อมาเราจะทำชิ้นหลัง การทำชิ้นหลังเราจะใช้ ประกอบกับชิ้นหน้าไปพร้อมๆกันเลยนะคะขั้นตอนแรกนะคะเดี๋ยว ขออนุญาตดูนิดนึง โอเคนะคะ ชิ้นหลังเราจะเริ่มจากจุดของ เอวตำแหน่งนี้นะคะเส้นเอว <coughs> วัดเข้าไปที่1นิ้วครึ่งนะคะจุดนี้นะคะวัดเข้าไปที่1นิ้วครึ่ง ติ๊กไว้ แล้วมาที่เส้นเป้านะคะขีดเชื่อมมาหาเส้นเป้าแต่ว่าพี่อารีจะใช้ดินสอก่อน นะ ใช้ดินสอก่อนขีดลากถึงบนเลยนะคะ จากตำแหน่งนี้เส้นเป้า เส้นสะโพกนะคะที่เป็นเส้นนี้เมื่อกี้พี่อารีเติมเส้นนี้เลยก็ได้ เติมเส้นนี้ขึ้นไป แต่ว่าตรงนี้ที่พี่อารีไม่ใช้สีเพราะว่าเดี๋ยวเราจะโค้งตรงนี้โค้งเป้าหลังเดี๋ยวมันจะหลายเส้นเกินไปเนาะ ไว้ตำแหน่งนี้ก่อนนะคะ จุดนี้วัดออกมาที่3นิ้ว3นิ้วนะคะตำแหน่งนี้ ติ๊กไว้ จุดนี้มา3นิ้วติ๊กไว้ แล้ว ขีดแบบเหมือนตั้งฉากนิดนึงวัดจากจุดนี้ลงมา1กระเบียดด้วยสายตาก็ได้1กระเบียดติ๊กไว้ ลากไอ้1กระเบียดที่เราลดลงนะคะว่าลากไปหาเส้นเป้ายื่นหน้า ลากไปหาเป้ายื่นหน้าแล้วเราก็ทำการโค้ง เราจะทำการโค้งตั้งแต่เป้ายื่นหน้าตรงนี้นะคะเชื่อมไปหาเส้นนี้ เส้นสีแดงที่พี่รีขีดไว้ก่อนแล้วนะคะ เชื่อมมาหาแล้วก็ค่อยๆตกแต่งนิดนึงนะคะ เส้นสีแดงนี้ตั้งแต่เอวเลยนะคะไล่ลงมา เชื่อมมาตำแหน่งนี้ซึ่งมันผ่านนะคะผ่านมาหาเป้ายื่นหลัง สีแดงนี้คือชิ้นหลังของเรานะ เดี๋ยวพี่รีจะอธิบายต่อในส่วนของการเอาไปแบบ Copy นะคะ ต่อมาเราจะมาวัดช่วงปลายขาตำแหน่งนี้นิดนึง ตำแหน่งนี้นะคะพี่รีวัดจากจุดเป้ายื่นหน้าลงมาหาปลายขาได้ประมาณ4นิ้ว4นิ้วกับนิดนึงเนาะ4นิ้วกับนิดนึง แล้วเรามาตรงตำแหน่งนี้นะคะ ให้วัดลงมาหาเส้นนี้ได้เท่าๆกันกับตรงนี้ นะคะ ซึ่ง มันจะเท่ากันก็ต่อเมื่อเราจะเฉียงนะคะถ้าตรงแบบนี้ไม่เท่าแน่นอนเพราะว่าตัวนี้เรามีการลดลงเนาะถ้าขีดตรงมันจะไม่เท่ากันแน่นอนเพราะฉะนั้นเส้นนี้ วัดใหม่ได้4นิ้วกับนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ ให้เราเอามาวางตำแหน่งนี้ แล้วเฉียงช่วงปลายนี้นะคะปลายนี้จะเฉียงนิดนึงให้ปลายจรดกับเส้นนี้พอดี จรดนิดนึงเนาะ เราก็ขีดลงไปเลย แบบนี้ เราจะใช้เส้นนี้ อันนี้ไม่งงเนาะหรือเดี๋ยวจะขีดให้ดูนะคะหรือ สมมุติว่าได้เส้นนี้นะคะใครจะขีดแบบ ตั้งฉากลงไปข้างล่างก็ได้สมมุติว่าตัวนี้พี่รีขีดตั้งฉากลงไปปรืดนะคะขีดตั้งฉากลงไปแบบนี้ก่อนเนาะ วัดโดยคร่าวๆนะคะอันนี้วัดโดยคร่าวๆประมาณ3กระเบียดนะคะที่พี่อารีวัดจากเส้นตรงนะคะเข้ามาประมาณ3กระเบียด จะได้เส้นนี้ อันนี้ค่อยๆดูแล้วก็ถ้าใครไม่เข้าใจสามารถดูซ้ำได้นะคะดูซ้ำได้ ชิ้น เป้าชิ้นหลังได้แล้วนะคะส่วนปลายขาใช้ร่วมกันนะหน้าหลังใช้ร่วมกัน หน้าหลังใช้ร่วมกัน พี่อารีจะขีดแยกออกมานิดนึงจะได้เห็นเส้นได้ชัดนะคะหน้าหลังใช้ร่วมกัน ต่อมา เส้นของสะโพกเหมือนเดิมนะคะสะโพกของเราทำชิ้นหน้าชิ้นหลังเท่ากันเลยเพราะฉะนั้น ให้เอาตัวนี้ สะโพกที่หาร4เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะชิ้นหน้าชิ้นหลังเท่ากันเราก็ใช้ตัวนี้12นิ้ว1กระเบียดก็คือรอบสะโพกหาร4แต่ชิ้นหลังเราจะวัดจากจุดนี้ ชิ้นหน้าเราวัดจากจุดนี้นะคะชิ้นหลังเราจะวัดจุดสีแดงนี้จากเส้นสะโพกนะ วัดเข้าไปเท่ากับตัวนี้เลยนะรอบสะโพกหาร4เนาะของพี่น้องได้เท่าไหร่ก็ตามนั้นเลยนะคะเพราะว่าแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน ของพี่รี12กับ1กระเบียด วัดจากจุดนี้12 1กระเบียดเอาไว้เท่ากับเส้นนี้พอดีแล้วก็ติ๊กปลายไว้ มันจะเลยชิ้นหน้าไปนิดหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วพี่รีจะขีด ตั้งฉากแบบนี้เลย นะคะขีดตั้งฉากแบบนี้เลยเนาะ ขีดตั้งฉากแบบนี้เลยนะคะขีดลงมาเลยนะคะไปหาปลายขาเลยเอาเฉียงนิดนึงขอโทษด้วย นะคะอันนี้คือขีดตั้งฉาก สีแดงคือชิ้นหลังนะคะสีน้ำเงินนี่คือชิ้นหน้านะพอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ช่วงปลายขา ขีดเชื่อมมาหากันเลยตอนนี้ เป้าหน้าเป้าหลังเสร็จแล้ว อันนี้คือช่วงโคนขา ถูกแล้วช่วงต้นขาของเราก็คือตำแหน่งนี้นะคะอันนี้คือกางเกงเนาะคือตำแหน่งนี้ ก็คือเส้นนี้ เสร็จแล้วนะคะปลายขาเท่ากันเสร็จแล้ว เส้นนี้ เสร็จเรียบร้อยนะคะชิ้นหน้าชิ้นหลังเหลือด้านบนส่วนของเอว เราจะทำชิ้นหลังก็ต่อเมื่อเราวัดก่อนนะคะก่อนอื่นเราต้องวัดเป้าหน้าเป้าหลังก่อน เป้าหน้าของเรานะคะก็คือเส้นนี้นะ ไม่ใช่เส้นตรงนี้นะคะก็คือเส้นนี้ วัดเลยนะคะวัดเป้าหน้าก่อน จากจุดนี้นะคะ วัดลงมาโดยเราตั้ง นะคะตั้งสายวัดแบบนี้นะ วัดมาถึงเป้ายื่นหน้าก่อน วัดมาถึงเป้ายื่นหน้าแล้วได้เท่าไหร่ให้จับไว้พี่รีก็จะมาวัดต่อของเป้ายื่นหลังนะคะ ได้12นิ้วกับ นิดนึงนะคะเราก็วัดต่อชิ้นหลัง วัดแบบนี้เลยวัดต่อไปเลยนะคะแต่ว่าให้เราตั้งสายวัดพี่รีขออนุญาตตั้งสายวัดนะคะตั้งสายวัดเอา เป้าของกางเกงตัวนี้นะคะพี่อารีจะ ไม่ใช่เป้าส่วนของด้านหลังนะคะช่วงเอวจะยื่นขึ้นไปวัดใหม่นะคะ วัดใหม่นิดนึง วัดตั้งแต่เอวชิ้นหน้านะ ชิ้นหน้าคือตำแหน่งที่เราลดลงครึ่งนิ้วนะคะตำแหน่งนี้นะคะ โอเคนะตั้งสายวัดมา วัดมาหาเส้นเป้ายื่นหน้า ได้เท่าไหร่ ต่อด้วย ได้เท่าไหร่เราก็ตั้งสายวัดแล้วก็วัดต่อ นะคะวัดต่อ เป้ายื่นหลังขึ้นไปหาด้านเอวเลย เป้าตัวนี้เราจะทำเป้าอยู่ที่30นิ้วนะคะก็ติ๊กไว้ได้เท่าไหร่ติ๊กไว้30นิ้วพี่อารีได้ตำแหน่งนี้พี่อารีติ๊กไว้แล้วนะคะต่อมา เราก็ขีดเชื่อมไปหาด้านข้าง ตำแหน่งนี้ ขีดตรงไปเลยนะคะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแต่ยังไม่ได้เผื่อในส่วนของการพับเย็บนะพับเย็บไม่ได้เผื่อนะคะเดี๋ยว เราจะเผื่อเฉพาะช่วงด้านบนและก็ปลายขาส่วนที่พับเย็บ ส่วนด้านข้างลำตัวเดี๋ยวเราไปเผื่อในผ้าเลยก็ได้ นะคะเพราะเดี๋ยวจะงง ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ หน้าหลังของเราเสร็จแล้วตำแหน่งที่เราจะใส่ยางยืด ให้เราแยกก่อนใครสะดวกก๊อปปี้นะคะก๊อปปี้แยกไปเลย สีหน้าหลังก๊อปปี้แยกจากกันไปเลย นะคะทีนี้พี่อารีจะมาวาดตำแหน่งให้ดูนิดนึงว่าตำแหน่งไหนที่เป็นตำแหน่งที่เราใส่ยางยืดนะคะ ชิ้นหน้า <coughs> ตำแหน่งใส่ยางยืดนะคะ สมมติว่าตัวนี้เนาะ วัดจาก ชิ้นหน้าอันนี้พี่น้องไม่ต้องเขียนก็ได้พี่อารีจะเขียนให้ดูนะคะ อันนี้คือชิ้นหน้า เวลาใส่ยางยืดนะคะสมมุติว่าเราใส่1นิ้วยางยืดมันก็จะลงมา1นิ้วนะคะลงมาจากขอบเอว1นิ้ว สมมุตินะคะตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งที่เราใส่ยางยืดนะคะ อันนี้คือชิ้นหน้านะชิ้นหน้า ส่วนชิ้นหลังก็ทำเหมือนกันนะคะชิ้นหลังของเราคือสีแดงตัวนี้นะคะก็เหมือนกัน ลงมา1นิ้วแต่พี่อารีจะไม่ขีดแล้วนะเดี๋ยวมันจะ ปนกันเยอะไปเดี๋ยวมันจะลายตาเนาะลักษณะ การใส่ยางยืดมันจะอยู่ในตำแหน่งนี้เพราะฉะนั้น ส่วนที่เราจะต่อขึ้นไปด้านบนมันจะเป็นตัวที่เราพับด้านในนะคะพับเข้าด้านในเพื่อแทรกยางยืดเนาะ อันนี้คือความยาวที่มันพอดีแล้วแต่เราจะเอาส่วนที่พับเข้าไปด้านในโดยการเพิ่มพื้นที่ของกระดาษ ให้วัดจากเส้นนี้ ขั้นตอนต่อมานะคะเราจะมาทำเส้นเผื่อพับแล้วนะพับเย็บช่วงเอว เส้นสีน้ำเงินนี้จะเป็นของชิ้นหน้าพี่อารีจะเผื่อพับเย็บอยู่ที่2นิ้ว วัดขึ้นไปเลย2นิ้วนะคะจากเส้นสีน้ำเงินนะคะ วัดขึ้นไป2นิ้วติ๊กไว้ พี่อารีใช้สีน้ำเงิน เอาใหม่นะคะวัดขึ้นไป2นิ้วติ๊กไว้ วัดขึ้นไป2นิ้วติ๊กไว้ อันนี้คือการเผื่อ ของชิ้นหน้านะคะ2นิ้วติ๊กไว้ติ๊กไว้ หรืออาจจะเผื่อไว้แค่ประมาณนิ้วครึ่งก็พอนะคะแต่พี่อารีอยากเผื่อไว้เยอะๆ เสร็จแล้วเราก็ขีด ตัวนี้จะขีดเลยมานิดนึง จากเส้นชิ้นหน้าตำแหน่งนี้นะคะขึ้นมาหาเส้นที่พี่อารีขีดล่าสุดมันคือเส้นที่เราเผื่อเย็บของชิ้นหน้านะคะ ทีนี้ขีดตรงไปก่อน ขีดตรงไปก่อน ด้านข้างนะคะก็ขีดตรงไปก่อน นะคะเวลาเราตัด ให้เราตัดแบบนี้ก่อน สมมุติว่าตัดอันนี้พี่อารียังไม่ได้แยกเนาะแต่ว่าพี่อารีแบบจะตัด ด้านบนยังไม่ตัดดีกว่าสมมุติว่าตัดนะสมมุติว่าตัดเราจะตัดด้านบนก่อนแล้วค่อยพับช่วงเส้นนี้นะคะแล้วค่อยมาตัดข้าง แต่เดี๋ยวอธิบายเยอะเดี๋ยวจะยิ่งงงไปใหญ่ พี่อารี เส้นนี้นะคะจะเป็นเส้นเผื่อเย็บของชิ้นหน้านะ ใส่สีใส่ดินสอ อันนี้ค่อยๆดูนะคะค่อยๆแยกให้ออกนะว่าอันไหนของชิ้นหน้าชิ้นหลังนะคะเพราะว่าเราทำซ้อนทับกัน อันนี้คือการพับเย็บของชิ้นหน้าอยู่นะ อันนี้ของชิ้นหน้า เวลาเราก๊อปปี้นะคะสมมุติว่าตอนนี้เราเสร็จชิ้นหน้าแล้วเราจะก๊อปปี้ชิ้นหน้าออก เราก็จะต้องก๊อปปี้ตัวนี้นะคะพี่อารีจะค่อยๆลากให้สีน้ำเงิน แล้วก็ขีดขึ้นบนเลยนะคะแล้วก็เส้นนี้นะ แล้วก็ขีดลงมาที่เป็นสีน้ำเงินนะคะเวลาเราก๊อปปี้นะเส้นนี้นะ ลงมาจนถึงปลายขาแล้วก็มาตรงนี้ พอมาตรงนี้เสร็จเราก็ขึ้นมาตรงนี้ เนาะโค้งเป้า อันนี้คือของชิ้นหน้าเวลาเราแยกออกมาต่อมาชิ้นหลังเราจะเผื่อเหมือนชิ้นหน้าเลยพี่อารีใช้สีแดงนะคะชิ้นหลังของเราคือตำแหน่งไหน ชิ้นหลังก็คือสีแดงนี้นะคะอันนี้นะด้านบนสุด ก็คือช่วงขอบเอวของเรานั่นเองวัดขึ้นไปเลยชิ้นหน้าเผื่อเท่าไหร่ชิ้นหลังเผื่อเท่ากัน ของพี่อารีเผื่อ2นิ้วนะคะเราก็วัดจากเส้น สีแดงนี้นะคะขึ้นไป2นิ้ว วัดขึ้นไป2นิ้ว วัดขึ้นไป2นิ้ว แล้วก็ขีด นะคะ พี่อารีขีดขึ้นบน ตำแหน่งนี้ก็ขีดตั้งขึ้นบนเลย เมื่อกี้เราขีดสีแดงถึงแค่ตำแหน่งนี้อันนี้เราขีด ขึ้นไปด้านบน ส่วนสีแดงด้านบนนี้นะคะมันก็จะเป็นของการเผื่อเย็บ การเผื่อเย็บของ ชิ้นหลังนะสีแดงนี้คือชิ้นหลัง แต่ช่วงที่เราตัดนะคะ ด้านหน้านะคะด้านหลังไม่ฝั่งข้างไม่มีปัญหานะด้านตำแหน่งนี้ ชิ้นหน้าชิ้นหลังนะคะใช้วิธีการเหมือนกันสมมุติว่าเราจะตัดให้เราตัดปลายก่อนแล้วค่อยพับแล้วค่อยตัดข้างแต่ ถ้ามันไม่สะดวกนะคะพี่อารีจะบอกเทคนิคนิดนึงเนาะสมมุติว่าอันเนี้ย พี่อารีจะวัดจากจุดด้านบนสุด จุดด้านบนสุดตำแหน่งนี้ที่เราเผื่อเย็บออกมาพี่อารีจะวัดออกมาประมาณ1กระเบียดประมาณ1กระเบียดนะคะแล้วเราก็ขีดเชื่อมมาหาเส้นนี้ ขีดเชื่อมมาประมาณนี้แบบนี้ก็ได้นะคะเวลาเราตัดเนาะให้มันแยกออกมานิดหนึ่งเฉียงแยกออกมานิดหนึ่งเวลาพับเย็บ มันจะได้มีพื้นที่ตรงนี้มากพอ นะคะชิ้นหน้าเหมือนกันชิ้นหน้า นิดนึงนะคะ ชิ้นหน้าตรงนี้นะออกมานิดนึง1กระเบียดนะคะ เฉียงนิดนึงแบบนี้ก็ได้นะคะ โอเคเนาะ อันนี้คือตำแหน่งที่เราจะตัดนะคะชิ้นหน้าชิ้นหลังนะ ตัดเส้นนี้นะเส้นด้านบนสุดปรืดนะคะแล้วก็ตัดไอ้ช่วงที่เราเฉียงออกนิดนึงนะคะแล้วก็ สีแดงนี้นะคะอันนี้คือชิ้นหลังนะชิ้นหลัง ตัดแยกมาเลยส่วนสีน้ำเงินก็คือตำแหน่งนี้นะคะ เฉียงออกมานิดนึงมาหาเส้นนี้ แล้วก็ลากลงนะคะอันนี้ไม่งงเนาะค่อยๆทำนะคะต่อมา ปลายขาการที่เราจะไปเผื่อกับผ้าเลยแล้วตัดบางทีมันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นแบบ เผื่อปลายขาไปเลยก็จะดีนะคะเพราะฉะนั้นปลายขาตัวนี้พี่รีเผื่อให้2นิ้วนะคะ2นิ้วเนาะ ขีดไปเลยชิ้นหน้าชิ้นหลังเราเผื่อไปเลยนะคะ ลักษณะประมาณนี้ แล้ว เราจะตัดนะคะ จะเสร็จแล้วแป๊บหนึ่งเราจะตัดตรงนี้ก่อน ตัดให้ตรงนะคะ อันนี้เส้นเผื่อเย็บ เผื่อเย็บนะคะอันนี้เส้นเผื่อเย็บ หน้าหลังเหมือนกันนะคะแล้วเราก็พับตำแหน่งนี้ก่อน ซึ่งการพับแบบนี้นะคะ ตำแหน่งด้านเอวที่เราไม่เฉียงออกสามารถทำแบบนี้ก็ได้นะทุกคนคือทำแบบนี้ก่อน ให้เราพับแบบนี้ก่อน นะ แบบนี้ก่อนแล้วเราค่อยมาตัดด้านข้างนะ เราค่อยมาตัด แล้วก็อันนี้คือชิ้นหน้าโอ้ชิ้นหลังนะชิ้นหลังคือตำแหน่งนี้แล้วเราก็คือต้อง copy แยกออกก่อนนะทุกคนแต่ว่าอันนี้พี่อารีตัดให้ดูเฉยๆนะคะอันนี้ชิ้นหลังเราก็ตัดเนาะ สมมติว่าตัดแล้ว เอาออกมามันจะเฉียงแบบนี้ มันจะเฉียงแบบนี้ ซึ่งตำแหน่งนี้ให้พับเหมือนกันถ้าเราไม่เฉียงออกแบบนี้นะคะให้พับแล้วก็ตัดมันก็อาจจะออกมาในลักษณะเฉียงเฉียงแบบนี้แต่เฉียงมากเฉียงน้อยขึ้นอยู่กับความเฉียงในช่วงด้านบนนะคะเหมือนตรงนี้เหมือนกันขึ้นอยู่กับความเฉียงอันนี้จะเฉียงมากเฉียงน้อยขึ้นอยู่กับความเฉียงของตำแหน่งช่วงนี้ นะคะช่วงนี้ เนาะ เสร็จแล้วก็ให้เรา Copy แยกหน้าหลังออกจากกันได้เลยนะคะเพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะตัวนี้พี่อารีจะไม่ตัดนะคะ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับกางเกงเอวยืดไซส์ใหญ่นะคะสวัสดีค่ะ